ครับวันนี้สวัสดีอาจารย์ยงอีกครั้งหนึ่งครับผม
อ่าสวัสดีครับ
ก็จะขอสอบถามว่าเอานะพี่รุ่งก็เดินอันนี้จะไปเล่นงานที่บ้านหนองกงเนาะงาน ขึ้นบ้านใหม่เนาะ วันนี้ก็จะ วันนั้นในรายละเอียดก็อยากจะถามว่า ประวัติดงมันกันตรึมสมัยเมื่อก่อนนะ สมัยที่เรียนก็ เก่าเลยนี่ก็มี ครูอะไรนะครูเปรยบ่มือซอ
คือเปรย
อืม แล้วก็
ครูเกียนเป่าปี
ครู เรียนปะปี
ครูโบเป็นคนร้อง
อืมครูโบเป็นคนร้อง
ครูพูนเป็นคนร้อง
อืม
ร้องด้วยตีกลองด้วยเนี่ย
อ่า
เพลง เพลงครู
อ่าเพลงครู
เขาเรียนเพลงครูก่อนเนาะ
อืม
เรียนเพลงครูมา เกือบสามเดือนสองเดือนสามเดือนนั่นแหละ
อืม
แต่ผมเรียนมาผมไม่ได้ตีกลองตีแต่เพลงตัวเองนะ <laughs> ตีแต่เพลงตัวเองจนรามเลย
<laughs> เออ อ่า <laughs> พลูก็คือไอ้ไอ้ไอ้น้องขาเนาะ
<laughs>
แต่ถ้าพลืดไปป้าปลูกดอย
<laughs> เออ อ่าอ่าอ่า
อ่าจริงๆอันนี้เรื่องจริง
เออเรื่องจริงเนาะ
เออ
เออ
จน
เออ
เอ่อพวกเขาเรียนรุ่นก่อนเขาก็ได้ตีกลองเนี่ยผมรุ่นหลังเขานิดหน่อย
อืม
ก็ไม่ได้ตีกลองหรอกตีแต่น่องขา
อืม อ๋อ
ตีโจะตูนโจะตูนก็ทำโดย
อืม
โจะ ตูนโดย
อืม
ปากอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
เออ
จนกว่าจะได้จับกลองก็เป็นเดือน
อืม อ๋อไปเรียนที่บ้านครูเปรยเนาะ
เรียนที่บ้านครูเปรยสมัยนั้น
อืม อ่า สมัยนั้นก็ใครนะที่เป็นครูของตะโบตาตาอะไรนะ
อ๋อแต่ก่อน
ตา ตาทีนบ่
ตาบุง
อ่ามีตะบุง
หลังจากตาบุงแล้วก็ตาทีนตาทีนแก
ตาทีน
มาแต่งงานกับอ่าคุณยายบ้านดงมันนี่แหละแค่
อ่า
แต่งงานตอน อายุประมาณเกือบหกสิบแล้ว
อืม ต่อตาทีนนะ
ตอนนั้นอ่ะ อืม
ตาทีนตาทีนนี่เป็นบรมครูที่บ้านเดิมแกอยู่ที่ไหนครับอยู่โคกลาวบ่
อยู่บ้านโคกลาว
อ๋อตาทีนแปลก็กระตรึมโคกลาวเมื่อก่อนก็เป็นพวกตะเพียงอะไรโคกลาวก็
อืม แต่ทีนี้แกมาอยู่บ้านกรอนเมียแกตายแก
แกมาอยู่บ้าน อ๋อบ้านกรอลบ้านกรอก็บ้านไหน
พระ
ใกล้ๆบ้านดงมันก็เขาเรียกบ้านกรอลเนาะ อ
นี่แก
ืม
เมียแกตายแกก็มา รัก
อ๋อ
แม่ไม้
อ๋อ
บ้านดงมัน
โอเคก็เสน่ห์แรงเนาะ
ลูกลูกแกก็เป็นหนุ่มเป็นสาวหมดแล้วลูกชายแกก็ร้องกันลืม
<laughs> อ่า เออ
เสียงเพราะเหมือนกันแต่
ลูกลูกลูกตะทินนะ
ทุกวันเสียชีวิตไปแล้วเออชื่อตะเบดชื่อตะเบด
อ๋อ
ร้องกันตรึมเหมือนกัน
อื
แต่ตอนนี้มาแกมาอยู่นี่ก็พวก
ม
ลุงโบลุงตาพูนลุงเทียนลุงเปรยก็ศึกษาต่อเรียนต่อ
อืม เออ เอ อ
เออนี่ก็ลุงโบแกก็มีครูอยู่ที่บ้านนาสามคือครูเลือด
เออ อ๋อเมื่อก่อนก็เดินไปเรียนเนาะ
นั่นแหละเดินไปเรียนไม่มีไม่มีมอเตอร์ไซค์นั่งขี่ไปเหมือนปัจจุบันหรอก
อืม แต่ยงตอนนั้นได้ได้เดินไปเรียนกับครูเลือดไหม
ไม่ได้ไป ไม่รู้จักเลย
อ๋อ ไม่รู้จัก
อืม
อ๋อแต่ยงก็มา
มารู้จักไอ้ตอนเราเล่นเป็นแล้ว
อ๋อ แล้วก็ไอตอนนั้นก็ไปเล่นงานให้ผู้ว่าเสนออยู่เหมือนกันเนาะที่
โอ้แต่ก่อนไปเล่นที่บ้านขวาวสินรินทร์บ่อย
นั่นอืม อ๋อบ้านบ้านของผู้ว่าเสนอนี่ก็คือ ไอ ใครได้ได้กระตือมดงมันสมัยเมื่อก่อนก็ไปทุกปีมั้งเนาะวันเกิดแกเนาะ
เออไปทุกปี
อืม
ตั้งแต่ท่านยังไม่ได้เป็นผู้ว่าเป็นนายอำเภออยู่อำเภอปราสาทนู้น
อืม อ๋อ ตั้งแต่ปีนั้นก็น่าจะใส่พศอะไรหนึ่งเก้าอยู่ไหม
โอ้ย จำไม่ได้หรอก
ก่อน <laughs> เออครับ กระตือมดงมันนี่สมัยเมื่อก่อนนี่ไอ้ถ้าก็ไปหา
เออสมัยสมัยก่อนนี่บ้านขวาวศรีนรินทร์นี่
อืม อืม
เล่นแทบเกือบทุกเดือนน่ะ
โอ้
งานแต่งงานบวชโอ้ดังมากตอนนั้นน่ะบ้านขวาว
อ๋อกระตรึมกระตรึมดงมันเนาะ
เออบ้านขวาวศรีนรินทร์เนี่ยก็ชอบกันตรึมลงมันืมากเลยสมัยนั้น
อ มอืม ครับอันนี้เขาก็จะเตรียมไปออกไปเล่นงานกันนะครับ อ่า <coughs> อาจารย์ยง
ไอ้ไว้ไว้ได้เกียง ไว้ไว้เต้าเกียงอะไรไม่ได้จึ๊บจึ๊บ
<laughs> ครับ แล้วว่าลูกสาวใครลูกสาวตะบุ้งบ่ที่ร้องเพลงเพราะๆก่อนตะโบอ่ะ
เออยายานน่ะยายานแต่ทุกทุกวันแกพิการไปไม่ไม่ไม่ไหวแล้ว
อ๋อ อ๋อสมัยเมื่อก่อนแกเสียงไพเราะมากเนาะ
แกก็ เคยตอนตอนสมัยแกเล่นน่ะเราปัน
อืม
เราเป็นเด็กๆอยู่เนาะ
อืม อ
นั่นืแหละ
ม
ร้องก็เพราะรำก็สวยเลย
อืม
แต่หลังจากแก
ครับ
โตเป็นสาวแล้วก็ไปแต่งงานอยู่นู้นแถวบ้านกระตัวระมวลนู่น
อื ม อืม อืม
บ้านเกิดผัวของเขาอยู่นู่นแหละ
ครับ เอ่อ
แต่ผัวตายเลยแกก็อพยพมาอยู่บ้านเก่าคืน ทุกวัน
อืม ครับครับก็ ดงมันนี่ก็นี่ถ้าผมบันทึกประวัติไอ้ตัวนี้ไว้เพราะว่า รุ่นคนโบราณก็มีอาจารย์ยงนี่แหละที่ จะพอที่จะจำความได้เพราะ คนรุ่นเก่าๆก็แตกแยกย้ายกันไปหมดเนาะครับเนาะ ครับ
เออ
ก็ไป
เออเละหมดแล้วหมดแล้ว
นะ
เออเละหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> ไป
ครับครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับสวัสดีครับอาจารย์ยงเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์กันใหม่
หมดแล้ว เออสวัสดีครับสวัสดีครับ เออ